สวัสดีครับก็เปิดขอเปิดการประชุมนะครับ ในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับตัวแรกนะครับก็เป็นตัว AIT นะครับหากมาดูผลประกอบการในปี ห้าเจ็ด นะครับเราจะพบว่ากำไรเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทมาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็งานส่วนใหญ่มีมูลค่าสูงนะครับก็ส่งผลให้ margin เนี่ยอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะฮะแต่เนื่องจากไม่มีการตั้งด้อยค่าหนี้สงสัยจะสูญเหมือนปีก่อนนะครับรายได้อื่นก็เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยลดลงไป หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมีการรับรู้ขาดทุนนะฮะจากบริษัทร่วมเพิ่มเข้ามาด้วย เก้า ล้านบาทนะครับ สำหรับเรื่องงานในมือนะครับณวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้า พันล้านบาทนะครับจะรับรู้ในปีนี้เนี่ยที่ สองจุดหกเจ็ด พันล้านบาทนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างรอเซ็นอีก ห้าสิบห้า ล้าน เอ่อแล้วก็อยู่ระหว่างรอผลประมูลงานอีก เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับหากเทียบกับเป้ายอดจองเป้ายอดขายนะครับในปี ห้าแปด ที่บริษัทตั้งเป้าไว้ที่ หกจุดแปด พันล้านบาทนะครับก็คิดเป็นแค่เพียง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็มองว่าเป้าที่วางไว้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยสำหรับเป้านะครับ ผู้บริหารแจ้งว่าสถานการณ์ประมูลงานใหม่ ยังค่อนข้างน้อยนะหากเทียบกับในอดีตนะทางฝ่ายจึงได้มีการปรับประมาณการผลการดำเนินงานในปี ห้าแปด ใหม่นะฮะโดยปรับยอดขายเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับ Margin เนี่ยคาดว่าจะดีขึ้นเล็กน้อยนะฮะจากมูลค่างานที่ไม่สูงนะครับกำไรก็คาดว่าจะโตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับผู้บริหารแจ้งว่าปีนี้เนี่ยจะมีการลงทุนในประเทศก็คือหนึ่งนะฮะโครงการทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับระบบ Billing นะฮะเพื่อให้บริการทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับอันนี้บริษัทจะลงทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองก็คือโครงการโมบายนะครับ แอล ที อี นะฮะจะเน้นการให้บริการ สี่จี เป็นหลักนะครับอันนี้บริษัทจะถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธุรกิจในต่างประเทศก็จะมีหนึ่งนะฮะในร่วมของการร่วมกับผู้ร่วมทุนในต่างประเทศอีกสองรายเพื่อทำโครงการเคเบิลใต้น้ำในพม่านะครับซึ่งบริษัทลูกของ AIT เนี่ยได้รับอนุญาตให้ดำเนินการแล้วนะครับแต่ยังต้องรอการเซ็นในงานดังกล่าวนะคาดว่าจะทราบผลในสองเดือนข้างหน้านะครับโครงการนี้นะครับเอ่อ แอล เอ เอช นะครับจะถือในสัดส่วน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สองก็คือโครงการในลาวนะซึ่งยังรอเซ็นสัญญากับกรมที่ดินอยู่นะครับบริษัทเนี่ยจะลงทุนโครงการนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน อย่างไรก็ตามโครงการที่ลาวนี้คาดว่าปีนี้ยังไม่ส่งผลต่อการ ดำเนินงานนะครับ บริษัทนะครับได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะครับครึ่งปีหลังเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง บาทต่อหุ้นนะครับจะ เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ห้าแปด นี้นะครับคิดเป็นอัตราผลตอบแทนที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราปรับราคาพื้นฐานของตัว AIT ขึ้นนะครับเป็น สี่สิบสามบาทห้าสิบ นะครับณราคาปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายก็แนะนำแค่เพียงถือนะครับ นกแอร์นะครับเราก็คาดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะพลิกกลับมามีกำไรได้นะครับโดยหากมาดูการดำเนินงานในไตรมาสสี่นะครับก็จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สิบเก้า ล้านนะครับลดลงไปถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสาเหตุก็มาจากต้นทุนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยถ้าหากดูรายได้เนี่ยจะพบว่าโตขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้โดยสารเนี่ยโตถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่รายได้เฉลี่ยต่อตั๋วเนี่ยกลับลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้บริการนะฮะโตขึ้น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้มาจากการปรับขึ้นค่าธรรมเนียมนะครับในธุรกิจนะครับแล้วก็มีการรับเครื่องบินเข้ามา แปด ลำเป็น ยี่สิบสี่ ลำนะครับต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะเห็นว่าสูงกว่ารายได้นะครับเนื่องจากปริมาณการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้โดยสารนะฮะแล้วก็จำนวน เครื่องบินนะครับที่เช่ามาให้ดำเนินงานเพิ่มนะครับ แล้วก็ยังมีการรับรู้ขาดทุนนะฮะในส่วนของนกสกู๊ตเพิ่มด้วยในปี ห้าเจ็ด เองเนี่ยจะเห็นรายได้โตขึ้นประมาณสักเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม้ผู้โดยสารจะโตขึ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่รายได้เฉลี่ยต่อตั๋วเนี่ยลดลงไปถึง สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้การโตเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะครับส่วนรายได้บริการเนี่ยโต สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของต้นทุนเนี่ยกลับปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่างที่บอกก็คือบริการที่เพิ่มขึ้นแล้วก็การเช่าเครื่องบินเข้ามานะครับแล้วก็การรับรู้ขาดทุนนกสกู๊ตมาตั้งแต่ในช่วงของไตรมาสสามก็เลยทำให้ปีนี้เนี่ยขาดทุนอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเมื่อเทียบกับปีก่อนที่กำไรอยู่ หนึ่งพันหกสิบหก ล้านบาท ในไตรมาสหนึ่งนะครับ ฐานลูกค้าหลักของ บริษัทเนี่ยอยู่ภายในประเทศนะครับแม้ผู้โดยสารจะเติบโตได้อยู่สูงนะครับแต่จากภาวะเศรษฐกิจในประเทศที่ยังไม่ฟื้นตัวนักนะฮะแล้วก็การแข่งขันในประเทศที่ค่อนข้างสูงเนี่ยยังส่งผลให้ต้องใช้ราคานะครับในการแข่งขันนะครับก็คาดว่าน่าจะทำให้รายได้เฉลี่ยต่อตั๋วเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ยากนะครับก็ก่อให้เกิดความกังวลว่าในช่วงของไตรมาสสอง สามซึ่งเป็น low season เนี่ย ค่าโดยสารเนี่ยอาจจะยังคงอยู่ในระดับต่อไปนะครับแต่ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงจะเป็นตัวช่วยหนุนกำไรแทนตัวรายได้นะครับ เครื่องบินจะมีการรับเข้ามาอีกสี่ลำนะครับในครึ่งปีหลังเพื่อรองรับ high season ในช่วงของไตรมาสสี่แล้วก็จะมีแผนเปิดเครื่องบินไปประเทศจีนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มให้บริการในลักษณะของเช่าเหมาลำไปก่อนนะครับเพื่อสร้างตลาดหลังจากนั้นเนี่ยก็จะบินแบบมีตารางบินแทนนะครับนกสกู๊ตนะครับมีเครื่องอยู่สองลำนะครับปีนี้จะเพิ่มอีก หนึ่งถึงสอง ลำปัจจุบันเนี่ยให้บริการเป็น charter flight นะไปจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับแล้วก็ได้เริ่มเปิดขายตั๋วแบบตารางบินแล้วนะครับโดยจะเริ่มบินจริงนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับทางฝ่ายยังคงคาดการณ์นก ไว้เหมือนเดิมนะครับโดยยังคงกำไรสุทธิในปีนี้มองไว้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนะครับ ประเมินราคาพื้นฐานเนี่ยเรายังคงให้ที่เดิมก็คือที่สิบเจ็ดบาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ ตัวการบินไทยนะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่เราก็มองว่าต้องติดตามการปรับโครงสร้างองค์กรต่อไปนะครับโดยถ้าหากมาดูในไตรมาสสี่จะพบว่าขาดทุนเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย ล้านนะครับ รายได้เนี่ยจะพบว่ารายได้รวมนะฮะลดลงไปประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆก็มาจากรายได้ค่าโดยสารนะฮะที่ลดลงกับรายได้ค่าระวางที่ลดลงนะครับ ส่วนกิจการอื่นเนี่ยโตไปถึงสิบเกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุเนื่องจากมีรายได้จากค่าซ่อมบำรุงเพิ่มนะครับต้นทุนเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับสวนกับรายได้นะครับก็คือยังขึ้นอยู่อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักก็มาจากค่าซ่อมแล้วก็ค่าเช่าเครื่องบินที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับค่าใช้จ่ายขายบริหารเองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะหลักๆก็มาจากค่าใช้จ่ายบุคลากรที่โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายจ่ายอื่นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะหลักก็มาจากมีการตั้งด้อยค่าเครื่องบินและสินทรัพย์เข้ามาถึง สามพันแปดร้อย ล้านนะครับแต่ก็มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาช่วยนะครับอีก สามพันสองร้อย กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่ง จากปีก่อนเนี่ยมีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนที่ประมาณสัก สองพันเก้าร้อย ล้านนะครับซึ่งหากไม่นับรวมรายการพิเศษเราจะพบว่าในไตรมาสสี่นี้เนี่ยจะขาดทุนจากการดำเนินงานถึง ห้าพันแปดร้อยยี่สิบสาม ล้านเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านนะครับทั้งปีนะครับขาดทุนสุทธิเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสอง ล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยรวมรายการพิเศษในเรื่องของการด้อยค่าเครื่องบินเข้ามาด้วยนะครับ หกพันสามร้อยสี่สิบสาม ล้านแล้วก็กำไรอัตราแลกเปลี่ยนที่สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสาม ล้านถ้าหากไม่นับรวมรายการพิเศษนะครับ การดำเนินงานเนี่ยจะขาดทุนสูงถึง สองหมื่นหนึ่งพัน เกือบ เก้าร้อย ล้านนะครับ จากรายได้นะครับที่หดตัวลงนะครับ ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยทิศทางดีขึ้นชัดเจนนะครับ Cabin Factor ในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์สามารถทำได้สูงกว่าปีก่อนนะครับหลักก็มาจากผู้โดยสารต่างประเทศที่ฟื้นตัวนะครับเดือนมีนาเองยอด Booking เนี่ยอยู่ใกล้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบินจริงเนี่ยน่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามรายได้ต่อหน่วยยังคงปรับตัวลงนะครับแต่เนื่องจากผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นและราคาน้ำมันที่ลดลง ก็ถือเป็นส่วนที่เข้ามาช่วยชดเชยนะครับในไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะมีกำไรจากการดำเนินงานได้นะครับอีกทั้งเงินบาทที่แข็งค่าเมื่อเทียบกับยูโรและเยนหากมองว่ายืนอยู่ในระดับนี้ต่อไปถึงสิ้นไตรมาสนะครับก็จะมีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาสูง หกถึงเจ็ดพัน ล้านก็จะทำให้ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยกำไรสุทธิจะออกมาสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนที่ขาดทุนประมาณสัก สองพันหกร้อย ล้านแม้ในไตรมาสหนึ่งจะฟื้นตัวดีนะแต่การปรับโครงสร้างองค์กรเนี่ย จะทำให้มีการบันทึกด้อยค่าเครื่องบินนะฮะที่ปลดระวางเร็วขึ้นอีก ยี่สิบสอง ลำนะครับซึ่งถ้ามีการด้อยค่าจริงเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างหาแนวทางนะครับว่าจะปรับลดได้อย่างไรนะครับแล้วก็ตั้งงบโครงการเกษียณอายุอีก ห้าพัน ล้านนะครับซึ่งจะเข้ามาเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แต่เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อส่วนทุนนะครับก็มีแผนที่จะประเมินมูลค่าที่ดินใหม่แล้วก็ขายสินทรัพย์ที่เป็น non-core นะที่มีกำไรเข้ามาชดเชยอันนี้ก็คงต้องติดตามความคืบหน้านะครับเพื่อ conservative มากขึ้นนะครับทางฝ่ายได้ปรับคาดการณ์ใหม่นะครับโดยได้มีการใส่ด้อยค่าเครื่องบินเข้าไปก่อนครึ่งหนึ่งก็คือที่ เจ็ดจุดห้า พันล้านนะครับค่าใช้จ่ายเกษียณอายุนะครับ ห้าพัน แล้วก็กำไรอัตราแลกเปลี่ยนที่ สี่จุดสอง พันล้านนะครับเอ่อแล้วก็รวมถึงการปรับลดกำลังการผลิตตามการตัดเส้นทางบินที่บริษัทมีแผนนะฮะเราก็มองว่ารายได้จะลดลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่ขาดทุนเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันแปด ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นขาดทุนจากการดำเนินงานจริงเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบห้า ล้านนะครับเรามีการปรับ Price per book ขึ้นนะฮะจาก ศูนย์จุดหก เป็น ศูนย์จุดแปด เท่าเนื่องจากเรามองว่าสินทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยเริ่มสะท้อนสิ่งที่เป็นจริงมากขึ้นนะครับหลังจากได้มีการตั้งด้อยค่าไปนะครับราคาพื้นฐานมองไว้ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ นะครับก็ปรับคำแนะนำขึ้นนะฮะจากเดิมขายมาเป็นถือนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือ Market News นะครับตัวแรกก็คือตัว BJC นะครับคาดกำไรปีนี้เติบโตเพิ่มนะครับหลักจากกลุ่มบรรจุภัณฑ์แล้วก็นโยบายการควบคุมต้นทุนมากขึ้น ประเมินกำไรในปี ห้าเจ็ด จะโต บริษัทประเมินกำไรปี ห้าแปดนะจะโตได้จากรายได้ในกลุ่มบรรจุภัณฑ์ทั้งขวดและกระป๋องที่มีการเติบโตดีในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มอุปโภคบริโภคนะครับยังลดลงแล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์สุขภาพและกลุ่มเทคนิคยังคงทรงตัวแต่มีการควบคุมค่าใช้จ่ายและต้นทุนวัตถุดิบที่ลดลงนะฮะจะส่งผลดีต่อกำไรให้เพิ่มขึ้นในภาพรวมในส่วนของดีลเมโทรเวียดนามนะบริษัทยังอยู่ในช่วงของการประชุมรับฟังความคิดเห็นของที่ปรึกษาทางการเงินเอ่อที่ปรึกษาอิสระที่จะมีการรายงานในเย็นวันนี้นะครับโดยผู้บริหารมีการวางแผนเตรียมรองรับไว้สองแนวทางคือ BJC มีการเข้าลงทุนเมโทรเวียดนามกับอีกทางเลือกคือไม่ได้ลงทุน ในบริษัทดังกล่าวนะครับบริษัทจะวางแผนเข้าลงทุนโรงงานผลิตสินค้า ในธุรกิจค้าปลีกนะครับโดยเน้นธุรกิจที่ดีมีกำไรแล้วก็ธุรกิจที่มีการเติบโตในทิศทางเดียวกับธุรกิจค้าปลีกนะครับทางฝ่ายยังอยู่ในช่วงของการปรับประมาณการและราคาพื้นฐานเนื่องจากบริษัทยังมีความไม่ชัดเจนในแง่ของการลงทุนของตัวเมโทรเวียดนามนะครับโดยข้อสรุปจะเห็นความชัดเจนใน เดือนเมษาหลังจากมีการประชุมวิสามัญนะครับ CPN นะครับเข้าทำการเช่าช่วงโครงการเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตหนึ่งนะครับต่อจากบริษัทห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะครับโดยจะประชุมผู้ถือหุ้นนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนใช้เงินลงทุนนะครับประมาณ เก้าพัน ล้านแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงโครงการประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านบาทโครงการดังกล่าวเนี่ยจะทำให้พื้นที่ให้เช่าของ CPN เพิ่มขึ้น อีกประมาณ สี่หมื่นสี่พัน กว่าตารางเมตรนะครับหรือรับรู้รายได้ โดยจะเริ่มรับรู้รายได้นะฮะในเดือนมิถุนายนห้าแปดทางบริษัทประเมินรายได้จากการให้เช่ารวมต่อปีจะเพิ่มขึ้นราว สองเปอร์เซ็นต์ จากการได้มาของโครงการดังกล่าวคงเป้าค่าเช่าเติบโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโครงการภูเก็ตหนึ่งอยู่ในทำเลที่ดีติดถนนหลักนะฮะแล้วก็มีการเชื่อมกับโครง การภูเก็ตสองซึ่งจะเปิดให้บริการในช่วงของไตรมาสสามปีหกสิบก็ทำให้พื้นที่เช่ารวมทั้งสองโครงการจะมีขนาดใหญ่มากกว่า หนึ่งแสน ตารางเมตรทางฝ่ายมองการเข้าเช่าช่วงโครงการภูเก็ตหนึ่งเนี่ยจะช่วยผลักดันผลการดำเนินงานให้เติบโตในระยะที่ CPN ในระยะต่อไปของ CPN นะครับคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ระหว่างปรับนะครับตัว TISCO นะครับก็ประกาศสินเชื่อเดือนกุมภาพันธ์ยังคงหดตัวต่อเนื่องนะครับโดยรายงานสินทรัพย์และหนี้สินเดือนกุมภาพันธ์พบว่าสินเชื่อหดตัวต่อเนื่องที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเดือนมกรานะฮะแล้วก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีซึ่งยังน่าจะเป็นผลมาจากการหดตัวของสินเชื่อเช่าซื้ออยู่เช่นเดิมนะครับอย่างไรก็ตามถึงแม้สินเชื่อในเดือนกุมภาพันธ์จะยังหดตัวแต่ก็เป็นการหดตัวที่น้อยกว่าสองเดือนที่ผ่านมานะครับ เดือนเงินฝากในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพิ่มขึ้น สวนทางกับสินเชื่อนะฮะโดยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ มันออนมันอย่างไรก็ตามเงินฝากที่หดตัว ลงมากในเดือนมกรายังทำให้เงินฝากหดตัว ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบตั้งแต่ต้นปีนะครับคาดว่า TISCO เนี่ยจะมีกำไรในปีห้าแปดที่ สี่จุดห้า พันล้านหรือเพิ่มขึ้นเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะยังมอง TISCO น่าจะยัง คงได้รับผลกระทบจากการหดตัวของสินเชื่อต่อไปอีกนะครับแล้วก็ปัจจุบันราคาเกินราคาพื้นฐานที่เรามองไว้ สี่สิบหก บาทไปแล้วนะครับจึงยังคงคำแนะนำขายในตัวของ TISCO นะครับก็ปิดการประชุมนะครับสำหรับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ